โอเค ได้เปล่า <coughs> สวัสดีครับทุกคนครับ This is your TeacherBeever นะครับ ก็กว่าจะแก้ได้ <laughs> ไม่รู้จะเป็นอีกหรือเปล่า ถ้าเป็นอีกคราวนี้ต้องทำคลิปแล้วครับผม อ่ะ ทุกคนครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ <coughs> เอาใหม่ ครับ ได้ไหม โอเค น่าจะได้แล้วนะ <coughs> โอเค น่าจะได้แล้ว โอเคครับ อ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ โอ้ย กว่าจะได้ผ่าน โอเคครับทุกคน TeacherBeever นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกทางด้านอสังหานะครับ เวลาเราขอเลื่อนนัดลูกค้านะครับ ทุกคนดูตามหน้าจอเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ <coughs> เดี๋ยวรอคนสักขอ1 นาทีนะครับ เพื่อเช็คว่ามันโอเคไหม โอ้ เมื่อกี้กว่าจะได้ กลุ้มใจเลยนะครับ อ่ะ คุณดูหน้าจอนี้นะ โอเค อ่ะ เข้าเรื่องเลยกันทุกคนครับ ก็คืออย่างนี้ครับทุกคน คือเวลาเราจะขอดูตามเนื้อหานะครับ ที่คุณลูกค้าจะขอมาดูบ้านในวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้าจะขอเลื่อนเป็นวันมะรืนตอน 11 โมงเช้าได้ไหมนะครับ บอกกันว่าอันนี้คือผมอนุมานว่าเราขอเลื่อนเขานะครับ แต่ในเนื้อหาเวลาคุณใช้จริงๆเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ แต่วันนี้จะทำให้ดูว่าพูดได้หลากหลายไงบ้างนะครับ เอาแบบตามที่เราแปลตามตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าบอกก่อนนะ การที่เราแปลตรงนี้มันเป็นแกน แต่แกนตรงนี้มันแค่ให้เราเกาะเฉยๆ แต่เวลาเราใช้จริงสามารถพูดได้หลากหลายมากนะครับ หลากหลายมากๆนะครับ ไม่ได้ยังคงความหมายแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เช็คอีกทีหนึ่ง โอเค มา นะครับ โอเค เริ่มเลยครับทุกคนนะครับ คนไหนมาดูย้อนหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนดูนะครับก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนที่คุณลูกค้าจะมาขอดูบ้านในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอน 10โมงเช้าจะขอเลื่อนเป็นวันมะรืนตอน 11โมงเช้าได้ไหมนะครับ อ่านตามผมนะ ดูอ่ะผมชี้เป็นทีหลังนะดูนะตัวนี้นะ as we schedule พูดตามผม as we schedule ตัว schedule ตัวนี้นะครับแปลว่าตารางเวลาอะไรก็ตามเนี่ยคือว่าหรือว่ากำหนดนัดหมายก็ตามเนี่ยไม่ได้ออกเสียงว่า schedule นะครับ ตัวเดียวเป็น schedule มีสองคำครับ schedule หรือว่า schedule ได้สองเสียงเหมือนกัน พูดตามผม as we schedule นะครับ to view the house tomorrow นะครับ to เลยเป็น tomorrow ได้เหมือนกัน tomorrow at 10 p.m. 10 a.m. Would you like to reschedule เห็นไหม schedule แปลว่าแบบเหมือนที่เรานัดกันไว้ก็ได้ appointment ก็ได้นะ แต่ reschedule คือขอเปลี่ยนเวลาได้ไหมนะครับ เปลี่ยนเวลา to the day after tomorrow ฟังดี พรุ่งนี้ภาษาอังกฤษคือคำว่าขอโทษที พรุ่งนี้ภาษาอังกฤษคือคำว่า tomorrow นะครับ tomorrow แต่ว่าวันมะรืนคือ the day after tomorrow เห็นไหมวันหลังจากพรุ่งนี้คือ the day after tomorrow ถ้า the day before yesterday วันที่ก่อนเมื่อวานก็คือวันเมื่อวานซืนนะครับเมื่อวานนี้นะ วันเมื่อรืนคือ the day after tomorrow ทีนี้ยังไงต่อ at 10อ๋อผมเขียนผิดตัวทีต้องเป็น11นาฬิกาเลย 11 a.m. Is that possible นะครับ ประมาณนี้อ่ะมาดูกันอีกทีนะ พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเป็นแกนก่อน As we schedule to view the house tomorrow at 10 a.m. Would you like to reschedule to the day after tomorrow at 11 a.m.? Is that possible? อันนี้พูดตามที่มันบอกมาตรงนี้นะครับ แต่ทุกคนแต่การพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกครับทุกคน แต่การพูดจากความรู้สึกนะครับ แต่การพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกก็คือคุณสามารถขึ้นด้วยอะไรก่อนก็ได้ วิธีการง่ายๆในการพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกครับทุกคนก็คือสลับตำแหน่งกัน จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ แต่วิธีการง่ายๆ เวลาผมสอนเรียนอย่างแรกคือสลับตำแหน่งกันนะครับ เช่น Is that possible? เราพูดอันหลังก่อนนะ Is that possible? Would you like to reschedule to the day after tomorrow at 11 a.m.? ฟังดีนะอ่ะผมพิมพ์ก็ได้อ่ะผมพิมพ์ตามนี้ก่อน พิมพ์ตามนี้เป๊ะๆเลยนะ สมมุตินะ การพูดจากความรู้สึกมันไม่ได้ถูก fix ซ้ายขวานะครับ เราลองเมื่อกี้เราบอกว่า as we schedule ตรงนี้นะ as we schedule to view the house tomorrow at 10 a.m. Would you like to reschedule to the day after tomorrow at 11 a.m.? Is that possible?
เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราชอบเรียงภาษาไทยมาแถวนึงแล้วแปลเป็นตัวต่อตัวเรียงภาษาไทยเป็นแถวนึงแล้วแปลเป็นตัวต่อตัว หรือว่าไปก๊อปเขาของเขามาตอบนะครับ หรือว่าจำวลีไปตอบ แต่คุณเห็นไหมแค่ประโยคเดียวคุณไปตอบแล้วจำแบบเนี้ยไม่ไหว แต่การพูดจากความรู้สึกแปลว่าไปดี มันเป็นเนื้อหาเดียวกันนี่แหละเรื่องเดียวกันนี่แหละ แต่เราสามารถที่จะพับมันในแต่ละช่วงเวลาได้หลากหลาย วิธีการง่ายๆครับทุกคนคือการพูดจากสลับตำแหน่งกัน สลับตำแหน่งกันเราชอบพูดซ้ายไปขวาใช่ไหม as we schedule เนี่ยเราลองพูดจากหลังไปหน้าบ้าง ยกตัวอย่าง คุณลูกค้าจะมาขอดูบ้านในวันพรุ่งนี้ตอน 10โมงเช้าจะขอเลื่อนเป็นวันมะรืนตอน 10โมงเช้าได้ไหม เอาใหม่ คุณลูกค้าว่างตอน 11โมงเช้าวันมะรืนไหมครับ คะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตอน 10โมงเช้าเราไม่ว่าง เห็นไหมฉะนั้นเช่นอะไรทุกคน เช่นอะไร เช่นอะไร เช่น ดูนะ เช่นผมพูดเลยก็ได้ Sir ขอโทษนะครับ ma'am เป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่ sir เป็นผู้ชาย ma'am the day after tomorrow at 11 a.m. Are you free? เห็นไหมไม่ต้องพูด July ก็ได้ ไปดี Excuse me, sir. Excuse me, ma'am. The day after tomorrow คือวันมะรืน at 11 a.m. Are you free? Do you have a free time? Because tomorrow 10 a.m. we are busy. We cannot take you to view the house. เห็นไหม We have something. We are sick. เอาปวดก็ได้ I'm sick. I have to go to hospital. ก็ว่าไปได้หมดเห็นไหมทุกคนเอาหลังมาพูดก่อนก็ได้ หรือเอาตรงกลางพูดก่อนก็ได้ ตรงกลางคืออะไร เอาคำว่า reschedule ดูนะ reschedule นะ สมมติเอาเป็น reschedule ก่อนดูนะ reschedule to view the house in the day after tomorrow. Can you? Because tomorrow, โทษที after tomorrow at 11 a.m. Are you free? Because บอกเวลาก่อนก็ได้ 10 a.m. เขียนสั้น 10 a.m. Tomorrow.
We are busy. ดูนะเห็นไหมทุกคน Reschedule to view the house in the day after tomorrow at 11 a.m. คือภาพแปลนะประมาณว่าคือประมาณแบบขอเลื่อนไปวันเมื่อลืนดูบ้านเนี่ยประมาณ11นาฬิกาว่างไหมครับ เพราะว่า 10นาฬิกาพรุ่งนี้เราไม่ว่างครับเห็นไหมเห็นไหมทุกคนนี่หรือ as we have appointment ตามที่เรามีนัดกัน appointment tomorrow ก่อนเลยไม่ต้อง view the house tomorrow 10 a.m. to view the house, to see the house, to visit the house. Are you okay? Is it possible if we change the time? If we change the time, if we change the time, if we change to the day after tomorrow 11 a.m. please. เห็นไหมหรือขึ้นมาเลย Can you นะ can you change the time to view the house from tomorrow to the day after tomorrow 11 o'clock 11 a.m. เห็นไหมคือไม่ต้องบอกเวลาพรุ่งนี้ก็ได้เพราะพรุ่งนี้รู้อยู่แล้วแต่บอกเปลี่ยนได้ก็ตาม Because พูดก่อน because we are busy tomorrow because we are busy tomorrow, can you visit, can you come to see house, can you view the house the day after tomorrow 11 a.m. please? เห็นไหมหรือ as we talk to you to visit the house, as we talk to you to view the house tomorrow 10 a.m., I'm so sorry because we are busy. Please, ma'am, can you come to see us? Can you come to view the house the day after tomorrow 11 a.m. please? เห็นไหมแบบเนี้ยคือได้หมดอะได้หมดเห็นไหมพูดได้หมด คือถ้าไม่ risk คือคำว่าเลื่อนเขาใช้ว่า postpone ได้เหมือนกัน post อ่ะพิมพ์ก็ได้ postpone ว่าเลื่อนได้เหมือนกันนะครับเนี่ย postpone แต่ไม่ได้เราใช้คำว่า change ก็ได้ครับช่างทุกคน change ก็ได้เห็นไหมหรือว่าบอกเวลาเลย sir, ma'am นะครับ ma'am เนี่ย tomorrow tomorrow อะไรก็ได้ tomorrow 10 a.m. that you come to view the house. I'm so sorry because We need to fix something. We need to do we need to สมมตินะ we need to go I have to I สมมตินะได้หมด I have to go to hospital อยู่นะ Would you like ใหม่เป็น Can you come the day after tomorrow at 11 a.m. please อะไรก็ว่านไปนะครับ เห็นไหม ได้หมด ได้หมดนะทุกคนได้หมด คือมันได้หมดอ่ะการสลับตำแหน่งเนี่ยมันทำให้ตำแหน่งที่เราเคยพูดเนี่ย1 2 3 4เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกทุบไป แล้วมันดิ้นมันก็จะมันครั้งนี้ทุกคนคือเหมือนเราพูดซ้ายไปขวาใช่ไหมพอเราหั่นเชือกมันทิ้งออกไปอ่ะเหมือนมันจะไปจับกันเป็นในรูปแบบใหม่นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเป็นการง่ายมากๆเลยนะครับ หรือพูดว่า view the house ก่อนก็ได้ Ma'am, you view the house tomorrow ดูนะ Ma'am, you view the house tomorrow 10 o'clock ดูนะ Ma'am, as you view the house, as you will view as you will view สมมตินะอย่างนี้ก็ได้สมมตินะ Ma'am, sir, ma'am, as you will view the house tomorrow at 10 a.m. Can you พูดก่อนนะ Can you change to the day after tomorrow, please, because I'm sick. คือผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราพูดคำว่าไม่ยุ่งก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะไม่ค่อยชอบคำว่ายุ่งครับมันเหมือนกับว่าการคุยกับลูกค้าอสังหามันเหมือนกับมันเป็นงานขายอย่างหนึ่งดังนั้น มันต้องแบบมันมีเหตุผลเพียงพอนะครับพูดตามผมนะ Sir, ma'am จะ sir หรือ ma'am ก็ได้ As you will view the house tomorrow at 10 a.m., can you change to the day after tomorrow, please, because I'm sick. Ma'am, please come to view the house, to see the house the day after tomorrow, 11 o'clock, please, because I'm so sorry, because I'm sick. Tomorrow I cannot come to see you, please. อะไรประมาณนี้ครับคือมันเป็นงานขายครับทุกคนดังนั้นมันจะพูดแบบห้วนๆไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ทุกคนจริงๆพูดได้เยอะมากไม่ยากมากมายครับทุกคนเยอะมากมายตัดท่อนก็ได้อะไรเนี่ยเอาโทษทีทำให้ดูยันก็ได้ คือการพูดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องวนอยู่ในนี้นะมันพูดเรื่องอื่นก็ได้ Hospital ก่อนที่เราบอกเราป่วยนะ Hospital ma'am, I'm sick, I have to go there นะหรือ hospital ma'am ที่โรงพยาบาลนะครับ ท่านครับคุณครับ คือผมต้องไปที่นั่นครับ I have to go there because I'm sick. So ดังนั้น so tomorrow I cannot take care you เห็นไหม I cannot take care you, so please come the day after tomorrow, 11 a.m. please. Are you free, ma'am? What do you think? คุณคิดยังไงบ้าง ได้ไหมได้หมด คือแปลว่าการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกมันไม่ได้แปลว่ามันมีแกนแล้วเราจะไปนั่งตัดมันแล้วพูดเดี๋ยวจริงๆพูดได้หลากหลายมากเลยนะครับ ซึ่งในวิธีการพูดจากความรู้สึกลึกครับ ต้องมาเรียนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอธิบายเรื่องอสังหาอีกหลายหลายตัวนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเลิกกันวันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือตัวนี้ครับทุกคน ผมกำลังจะปล่อยคอร์สกับ เป็นข่าวดีครับทุกคน ผมกำลังจะปล่อยคอร์ส Living Insider นะครับ เป็นคอร์สสื่อสารภาษาอังกฤษจากความรู้สึก สำหรับนายหน้าอสังหา นะครับ ซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้ครับทุกคนนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ นายหน้าอสังหา เป็นแบบนี้ครับทุกคนนี่ นะครับ เป็นแบบนี้ ก็จะมีเห็นไหมทุกคนก็จะมี ถ่ายภาพนายหน้าอสังหา แต่ว่าผมจะเข้าไปเป็นตัวอีกคนหนึ่งเป็นคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สสื่อสารภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเพื่อนายหน้าอสังหา และมีคอร์สฟรีให้เรียน preview ก่อนด้วยนะครับ คอร์สฟรีเรียน preview ก่อนเลย แล้วคุณค่อยไปเรียนคอร์สลงทะเบียนนะครับ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผม โอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงครับทุกคนก็ Thank you very much. See you the next time. And เอาโทษทีขอเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับ เป็นคอร์สของ Skill Lane Skill Lane ครับ Skill Lane สำหรับบางคนอยากเรียนภาษาอังกฤษนะครับ คอร์ส Skill Lane ให้ดู ก็จะมี แบบนี้ ครับ Skill Lane ก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นะครับก็มีคอร์ส Skillane แบบประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ Skillane นะครับก็จะประมาณนี้ โอเควันนี้ครับทุกคนหน้าตาวันนี้นะครับก็ นี่นะครับคนเรียนภาษาอังกฤษก็จะมีหลายๆคอร์สครับทุกคนนะครับ มีพูดภาษาอังกฤษความรู้สึก สัมภาษณ์งานออกเสียงนำเสียงเล่าเรื่องและมีคอร์สฟรีด้วยนะครับลองเข้าไปดูครับ Skillane Instructors อาจารย์ B A G นะครับ B W E นะครับ นี่คือพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกครับทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับทุกคน โอเคมีอะไรก็มาที่ LINE นะครับเดี๋ยวผมจะแอดไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน thank you very much see you next time bye bye thank you very much.